สวัสดีครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ หลังจากที่ทำคลิปโขลกพริกแกงพะแนงไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะกินเมนู แกงเผ็ดเนื้อใส่มะระขี้นก แต่ว่าใช้พริกแกงพะแนงนะครับ กับข้าวบ้านๆกับมะระที่เราปลูกเอง แค่นี้ก็ได้เมนูอร่อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำแกงเนื้อใส่มะระขี้นก แต่ว่าใช้พริกแกงพะแนงด้วยกันนะครับ ไปทำด้วยกันดีกว่า ฝึกลูกหลานให้กินมะระครับ <laughs> ทีนี้เรามาเคี่ยวเนื้อกันก่อนเลยครับ เริ่มต้นที่หางกะทินะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตะไคร้ทุบนะครับ3ต้น เกลือ1ช้อนชา ทีนี้ก็ลงเนื้อของเราได้เลยครับ นี่ครับ วันนี้ผมใช้เนื้อครึ่งกิโลนะครับ นี่แหละครับ ก็คือการเคี่ยวเนื้อก่อนที่นำไปแกงนะครับ เนื้อจะได้นุ่มๆ เคี่ยวเนื้อไปสัก20นาทีมาดูกันครับแชวง นี่เห็นไหมคุณ กลิ่นหอมมาก ทีนี้เนื้อก็เด้งๆแบบนี้นะครับ ถ้าจะแกงกะทินะครับ แล้วเราใช้เนื้อวัวแบบนี้นะครับ ผมจะนำเนื้อนะครับ มาเคี่ยวกับหางกะทิก่อน เนื้อจะได้นุ่มๆพร้อมแกงนะครับ อย่างนี้ได้ละไปแกงกันดีกว่าครับ เมื่อเราเคี่ยวเนื้อของเราจนนุ่มแล้วนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการแกงแล้วนะครับ ส่วนพริกแกงนะครับ วันนี้ผมจะใช้พริกแกงพะแนงนะครับ ที่โขลกไว้นะครับ ตัวนี้มีคลิปให้แล้วนะครับ ส่วนผักนะครับ วันนี้ผมจะใช้มะระนะครับ เป็นมะระขี้นกลูกใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้รสชาติความขมจะไม่ขมมากนะครับ พอดีที่บ้านชอบกินมะระนะครับ ก็เลยปลูกไว้นะครับไปทีนี้เราไปแกงกันครับ ทีนี้ก็ทำการผัดเครื่องแกงได้เลยครับ เครื่องแกงนะครับ ผัดกับน้ำมันเลยนะครับ วันนี้ผมใช้เครื่องแกงพะแนงนะ มีคลิปให้แล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราจะทำพะแนงเนื้อแหละครับ เพียงแต่ว่าเราก็ใส่มะระลงไปด้วยนะครับ ฝึกให้เด็กๆกินนะฮะ <laughs> ระหว่างการที่ผัดพริกแกงแบบนี้ก็เติมกะทิได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับ ผัดพริกแกงเนี่ยผัดให้สุกฟูให้หอมก่อนนะครับ ใจเย็นๆหน่อยนะครับ เอาละครับนี่ครับเห็นปะพริกแกงของเราสุกแล้วนะฮะแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ทีนี้ก็ลงได้เลยกับเนื้อที่เราเคี่ยวไว้นะครับ โอ้โหคุณกลิ่นหอมได้ดังใจจริงๆเลยอะเนื้อของเราเนี่ยนะครับ เราเคี่ยวไว้จนนุ่มแล้วนะฮะทีนี้เติมกะทิอีกสักหน่อยนะครับ ผมใช้กะทิ500 กรัมนะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการปรุงรสนะครับเริ่มต้นที่1ช้อนเก๋ๆผงปรุงรสนะครับอันนี้ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะครับตามด้วยความเค็มจากน้ำปลานะครับ1 2ช้อนก่อนทีนี้ก็ตามด้วยความหวานนะครับจากน้ำตาลปี๊บนะครับ1ช้อนเกาหลีลงไป ทีนี้ก็รอน้ำตาลของเราละลายนะครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันครับ เอาแล้วน้ำตาลของเราละลายแล้วนะครับเมื่อเราปรุงรสแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยเด้อครับเด้อซิมเบิง โอ้โหคุณความเผ็ดความเค็มความหวานได้พอดีแต่งานนี้เราจะไม่เอาเผ็ดมากนะครับทีนี้ก็ลงผักของเราได้เลยครับวันนี้มะระนะครับปลูกเองชอบแค่นี้ก่อน เป็นการฝึกเด็กๆให้กินมะระ <laughs> ทีนี้ก็ปิดฝานะครับรอมะระของเราสุกนะครับผ่านไป10 นาทีแล้วครับทีนี้เรามาดูกันครับแชวง นี่โอ้โหคุณเป็นไงสวยงามปะกลิ่นหอมมากจริงๆเลยครับทีนี้เรามาดูมะระของเรากันครับดูสีสุกยังโอ้โหสุกแล้วฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับจบท้ายนะครับสักหน่อยใบมะกรูดพริกเจลนะครับเป็นไงง่ายไหมคุณ <laughs> สำหรับท่านใดนะครับที่ไม่ทานเนื้อเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไก่ก็ได้นะเป็นหมูก็ได้นะครับไปจัดจานกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับแกงเนื้อใส่มะระขี้นกนะครับวันนี้ผมใช้พริกแกงพะแนงกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมมากครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า เสร็จแล้วครับกับแกงเนื้อใส่มะระขี้นกนะครับแล้ววันนี้ผมใช้พริกแกงพะแนงนะเพื่อเป็นการฝึกเด็กๆให้กินมะระนะครับ
เสร็จแล้วครับปลาเกลือทอดครับ อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ได้มาอย่างไงหรือ
ไปซื้อมาครับ
<laughs> ส่วนของวุฒิชัยก็คือมะระลูกนี้ใช่ไหม นี่เราปลูกไว้ตรงไหนเนาะ
หน้าบ้านครับ
ปลูกไว้กี่ต้น
ปลูกไว้หลายต้นเลยครับ เป็น10เลยครับ
<laughs> ก็ปลูกไว้กินนั่นนะครับเพราะชอบนะฮะแล้วก็เป็นการฝึกเด็กๆให้กินนะครับและเด็กๆจะได้เลิกเกลียดมะระสักทีนะฮะใช่ไหมจ้าแม่จ๋า
จ้า
มากินข้าวด้วยกันดีกว่าครับวันนี้
กินมะระด้วยกันนะครับ
<laughs>
กินข้าวด้วยกันนะครับ
อ่า
เอาหนูแล้วหนูมายัง
อ่า
มากินข้าวกับแม่แล้วลูกคนทุกคนเลยลูกๆเอ้ยมาเหอะ
ครับผม
มากินแกงมะระอร่อยนะ
ชิมให้หนูหน่อยนะจ๊ะ หาทีละพัดเดี๋ยวหนูตักเลยนะวันนี้แล้วทีนี้เรามาฝึกกันว่ามะระเนี่ยเราจะข้ามผ่านมันได้หรือเปล่า
โอเคครับ
ได้เลยวุฒิชัยล่ะต้องฝึกนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอบด้วยว่าหนูผ่านไม่ผ่านแกงแบบนี้นะครับราดบนขนมจีนก็ได้นะอร่อยเชียวอันนี้ครับทุกท่าน
ตาครับ
หืม
อร่อย
ไหวเหรอ
ใช่ครับไหว
ขมมากปะ
ไม่ขมเลยครับ
จริงอะ
จริง
เชื่อ
แอบนิด
ไหวครับ
ขมปะ
ไม่ขมครับผมนิดเดียว
เพราะว่ามะระพันธุ์นี้มันขมน้อยนะแม่เนาะ
มะระพันธุ์นี้อย่างก็เขาเรียกไอ้มะระหวานน่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
บางคนก็เรียกมะระแมว
อืมรูปทรงอะเหมือนมะระขี้นก แต่ว่ามันสายพันธุ์ที่
แต่
ใหญ่หน่อย
ลูกมันใหญ่ความขมมันขมน้อย
ครับ
ขมน้อยกว่ามะระขี้นก
จริงจริงจริงอร่อยดี
นี่ครับตามาละลงท้อง
ครับ หนูสู้ไหวป่ะถามจริง
ไหวครับ
ถ้าไหวเนี่ยทีหลังไม่ต้องเกลียดมะระแล้วนะอร่อยดี
กินดิบๆได้นะเคี้ยวมันเนี่ย
ครับ ปลาเกลือสักหน่อยลูก
มะระ
ไปโอเนี่ยไปโอเนี่ยนะป้าดาวนะแม่เนาะ
นี่ครับ ปลาเกลือ
<laughs> จะโชว์ทำไมเราซื้อมาต้องโชว์ตอนที่เราไปหาเอง
ตากินหนึ่งตัวผมกินสองตัว
ธีรพัฒน์หายไปนานเลยมีคนถามถึงบอกหน่อยซิว่าทีไปทำอะไรอยู่
ช่วยพ่อแม่
ครับ
ขายเห็ดแล้วก็สีข้าวปลูกผักด้วยครับ
ยอดเยี่ยมมากแล้วก็หนูไปเรียนวันไหนอ่ะ
เรียนทุกวันพุธครับตา
อย่างที่หลายๆคนถามถึงนะครับธีรพัฒน์เนี่ยพอจบม.3 แล้วเนี่ยการที่จะไปต่อม.6 เนี่ยแถวนี้มันไม่มีเนาะ
ครับ
ธีรพัฒน์ก็หันมาเรียนกศน.แล้วก็ช่วยงานที่บ้านทีนี้แหละนี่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 เห็นไหม <laughs> กรอบ
กรอบอร่อยมันเคี่ยวมันแม่กินมาก่อนแล้วจี
อร่อย
ตาครับ
ฮะ
ผมอยากลองแล้วครับ
สีจะสู้ไหวจริงอะ
ครับขอนิดนึง
หนูปาดเอาเม็ดออกก่อนนะ ส่วนนี้ก็คือง่ายๆสไตล์บ้านเราก็คือต้มเนื้อนะครับ ให้เด็กๆคุณแม่จ๋ารสชาติเป็นไงบ้างจ๊ะ
อร่อยแต่แม่กินเผ็ดไม่ได้
นี่ครับตา
เอาสิ
ยัดหมูเข้าไปกินทั้งหมด
โอ้โหเป็นไงบ้างไหวไหม
ไหวอยู่ครับ
สายพันธุ์เนี้ยมันไม่ค่อยขมเท่าไหร่เห็นปะแล้วก็ไม่ค่อยเหม็นเขียว
เนี่ยเขาเรียกมะระแมวมะระหวาน
อร่อยดี ผู้ที่ชายสนใจไหม
ยังดีกว่าครับ
ลองดูแล้วจะรู้
ถ้าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยครับจะต้องมีการฝึกการลองใช่ไหม
ลองดูลองดู
สักนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
เนี่ย กินแล้วก็จำน้ำแกงนิดนึง ลองกินสดดูหนูไหวเปล่า
ลองดู
ลุ้นลุ้น เป็นไงไหวไหม
ไหวครับ
โอ้ถือว่าขมนิดๆใช่ไหม
ใช่ครับผมนิด
ความเป็นเด็กแม่จ๋าเขาจะไม่ชอบหรอก
อืม
เนาะ
อืม
ตาครับ
ครับ
มันอร่อยเหลือเกิน
เอ้ยจริงอ่ะ
ใช่
แสดงว่าทีอ่ะจะเริ่มมีความเป็น
เริ่มแก่แล้วใช่ไหมครับ
<laughs> ยัง เริ่มมีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
คือลิ้นเราอ่ะสามารถรับรสขมๆได้ นี่จ๋าแม่จ๋า เช็ดหน่อยนะจ๊ะ จากที่บอกนะครับเมนูนี้ผมใช้พริกแกงของพริกแกงพะแนงนะซึ่งมีคลิปให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบกินมะระก็ใส่มะระคนไม่ชอบกินมะระก็ใส่ผักอื่นๆอย่างเช่นมะเขือพวงนะครับใช้ได้เหมือนกันแต่พอดีมะระมันออกหลายลูกไงเยอะมากอ่ะ
อืม มะระดีที่สุด
ตาครับทีนี้ลองกับน้ำจิ้มตามั้งครับ
เอาสิเอาสิ ไหวไหม
ไหวครับ
ผมไม่ได้แกล้งลูกหลานนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าผมว่าเป็นการฝึกให้เขารับรสเนี่ยความขมบ้างนะครับซึ่งมะระตัวนี้ผมว่ารสชาติพอรับได้ไม่ขมนะฮะสำหรับเด็กๆอยากให้ลองส่วนวุฒิชัยได้ลองแล้วเป็นไง
ก็ไหวอยู่ครับ
<laughs> ก็ไหวอยู่ส่วนแกงวันนี้แล้วครับแม่จ๋า
อืมอร่อย
ชื่นใจจังแต่แม่กินได้
อร่อยไหมล่ะหนูเอ้ย <laughs> อร่อยไหมลูก
แต่กลิ่นหอมมากจริงๆนะครับ
อืมแกงพะแนงเนื้อนะ
ครับแกงพะแนงเนื้อใส่มะระ
เออมะระก็ไม่ขมแล้ว
ทียืนยันว่าทีผ่านไหมมะระ สามารถรับรสได้แล้ว
ครับ
ไม่ยากเลยถ้ากลัวขมมันนะพอหั่นก็แล้วก็แช่น้ำเกลือ
ใช่ผมทำอย่างนั้นครับแม่จ๋า
และแช่น้ำเกลือขยำขยำขยำแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
ครับ ครับ
ล้างน้ำเปล่าแต่ทีนี้ก็แกงได้เลย
จริงฮะ
อร่อยเลย
เอาละครับกินง่ายอยู่ง่ายกับพวกเราวันนี้นะฮะเมนูบ้านๆแบบนี้ทำกินหลายๆคนอร่อยนะครับแล้วก็ใช้ผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นี่แหละครับเมนูนี้ยอมรับว่าอร่อยจริงนะครับธีรพัฒน์ว่าผ่านไหมลูก
ผ่านครับ ผมเริ่มไปชอบมันแล้วครับเนี่ย ยาวใหญ่ด้วยครับตา
กรอบกรอบด้วย
กรอบด้วยงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ
ไงอิ่มยังหนู
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยไหม แม่อิ่มแล้วหนูอิ่มยังเดี๋ยวเจอกันใหม่ลูกนะ
ผม
แม่ก็นั่งโม่ไปหน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่ลูก
อาหารยังเต็มโต๊ะพวกเรายังไม่หยุดกินหรอก
ครับนี่เรายังเหลืออันนี้ครับตา
<laughs> ตารู้สึกดีมากเลยที่ตาพัฒน์กินมันได้แล้วเนี่ยอร่อยขึ้นไหม
ครับอร่อยครับ ไม่ขมเท่าไหร่
วุฒิชัยรออีกหน่อย
ใช่ครับรออีกหน่อย
<laughs> เข้าใจเข้าใจจ๋าไม่ได้แกล้งนะ
ครับ ตาแค่หั่นไว้เฉยๆ
ก็อยากให้กินของขมบ้าง
อยากให้ลองดู
จะกินของหวานอย่างเดียวได้ไงอะเนาะแม่เนาะ